อ่ะกดเลยกดเลยเริ่มถ่าย ว้าย วันนี้เช้าวันที่27เรามีนัดถ่ายรูปรับปริญญากับเพื่อนนะคะ นัด8โมงตอนนี้7:44เพิ่งมาถึงแค่2คน ตอนนี้เราเดินทางมาถึงช่วงรับปริญญากันแล้วเดี๋ยวจะถ่ายเป็น vlog ยาวเลยตั้งแต่ วันนี้ถ่ายรูปวันอวยพรบัณฑิตวันซ้อมวันรับจริง เป็นแบบ graduation series Say hi to my vlog.
อยาก say hi to มะนาว vlog อะ มะนาวเช็ดกระจกอะ
เราให้ตัวแม่อินฟลูเอนเซอร์ถ่ายเป็น ref ให้เราก่อน กินแซบกินแซบ
เนื่องจากไม่มีเวลากินข้าว
เธอชอบแมวเหรอเราชอบแต่เราชอบหมา
ก็คือมานั่งอาบแดดที่ศูนย์สิริกิติ์
นั่งอาบแดดระหว่างรอพี่เขาขึ้นไปถ่าย
อุ้ย
ทะลงทะเลไม่ไปนะคะอยู่ศูนย์สิริกิติ์พอ
ข้างล่างเป็นไงบ้างจ๊ะ ไม่มีสัญญาณตอบรับ คิดถึงแฟน
กำลัง move ไป location ที่2ก็คือที่สวนเบญนะคะ
เบญจกิติ
เบญจกิติ อาจิ้ม สวนเบญตอนกี่โมงนะตอนนี้
10 โมง
10:45แดดไม่ร้อนนะ ร้อน hot to hot
สุดๆร้อนสุดๆประเทศไทยไม่เคยทำให้ผิดหวัง
จริง
ตอนนี้เราเสร็จจากสวนเบญจกิติแล้วเป็นเวลา
เที่ยง 20แล้วเราก็กำลังจะไปกินข้าวแล้วก็จะไป ใช่แล้ว ตอนถ่ายที่ศูนย์สิริกิติ์ก็คือมี energy แต่พอเราไปสวนเบญก็คืออุ้ย
พอไปสวนเบญก็คือ
ไปสวนเบญก็คืออ่อมคือมันสวยนะสวนสวยแต่มันร้อน
มันร้อน
เดี๋ยวขอไปกินข้าวแป๊บ
เจอกันที่โมคาจ้า
เจอกันที่มกค่ะ สาวๆเตรียมตัวจะไปโมค่า
เอมี่
จะเข้าไป ถ่ายรูปที่มุ้งค่ะต้องเสียงเบาๆห้ามเป็นตัวเอง
ไม่รู้เรื่องอะไรเลยกูไม่เคยมา กูไม่รู้อะไรเลย
กำลังมารอเข้าห้องน้ำแล้วก็จบการถ่ายรูปของวันนี้แล้ว โคตรเหนื่อย วัน vlog วันปัจฉิม
โดนแกง
อันนั้นคือรูปตัดต่อนะคะ
เพิ่งนึกขึ้นได้ว่าจะต้องถ่าย vlog
หมอซอนะครับ Princess
ก็ ตอนนี้ชื่อวีนะคะตอนนี้ก็ไม่ได้ทำอะไรอยู่บ้านค่ะ ก็ สิ่งที่ต้องถ่ายที่
ก็เป็นนะครับ ก็ สิ่งที่ เปลี่ยนแปลงไปจากแรกๆแล้วกันแรกๆที่เข้ามาก็
ก็อยู่แข่งใช่ อย่าลืมไปงานแต่งนะคะ
เกินไป
ที่มะนาวบอกก็คือ ตอนนี้ก็คล้ายๆเพื่อนนะคะรับงาน standby first aid สอน CPR ใดๆก็คือรับ
ข้อมูลให้เรา แล้วเราต้องใช้สมองเราคิดวิเคราะห์อีกทีหนึ่ง จึงจะทำให้ AI นั้นไม่มา control เรา
มาสัมภาษณ์เนาะแล้วก็เป็นเด็กเนี่ยเหมือนน้องๆ back to school เนี่ยเป็นเด็กมัธยมมาสัมภาษณ์แล้วก็ อันนี้อาจารย์จบป.ตรีนะครับวันนี้ปีนี้อาจารย์ก็จบป.เอกแล้วใช่ไหมครับ
นะคะเรากำลังต่อแถวทำอะไรกันนิ้ง เป็นกิจกรรม
ถูกใส่สิ
กิจกรรมธรรมเนียมที่เราต้องทำตอนเข้ามาปีหนึ่งแล้วก็ ตอนใบเนี่ยปีสี่ก็มี ใครเนี่ยสวยสวยเลย
โตเป็นหนุ่มแล้วนี่หว่า
เอ้ย
ยศรามาธิบดีที่เลือกเรียนที่เรานะครับ
4 ปีที่ผ่านมามัน เราจะคิดว่ามัน ยากทำไมเราต้องอ่านหนังสือดึกดึกดื่นดื่นใช่ไหมทำไมต้องสอบทำไมต้องว่าพี่รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยที่ได้รับโอกาสให้สอนเด็กๆ ซึ่งจริงๆต้องบอกว่าเด็กๆก็เป็นคุณครูให้พี่เหมือนกันเนาะว่าทำยังไงเด็กๆถึงจะเข้าใจทำยังไงเด็กๆถึงจะ เข้าใจเนื้อหาที่พี่ต้องการจะสอนเนาะเพราะฉะนั้น
2 เดือนนานไหมครับ ยังรู้สึกนานเลย นี่พี่จบมากี่ปี นับไม่พอแล้วเกินรอบแล้วนะเกินรอบที่พี่เรียนจบ
เติบโตมา เป็นบัณฑิตที่ดี
แล้วก็เหมือนคล้ายๆกันแล้วกันก็เรื่องสอบก็ขอให้สอบผ่านไปได้ด้วยดีนะคะ
อยากจะบอกพวกแกว่าพวกแกก็เติมเต็มชีวิตความเป็นครูของพี่เหมือนกันก็อยากจะบอกว่าเราก็เรียนรู้กันซึ่งกันและกัน
ก็จิน6เป็นจินที่รู้สึกว่าเวลา ที่ให้ช่วยงานเนาะจะสามารถ
ดิมก็คือเราจะเดินไปส่งน้องเนี่ย สุดท้ายก็คือตอนที่ เข้าประตูสิทธาคารเพราะพี่กับอาจารย์ยิมจะเข้าไปข้างในนั้นไม่ได้แล้วนะครับ ก็จะส่งน้องๆแค่ตรงหน้าประตูทางเข้าสิทธาคารคือสิ้นสุดของการทำหน้าที่การเป็น TA ของพี่ละตั้งแต่ที่เจอพวกเรามาตั้งแต่ในวันแรกนะครับ
ในงานปัจฉิมด้วยก็คือพี่ ได้มีโอกาสไปงาน มันเป็นงานประชุมวิชาการงานหนึ่งเนาะมันจะมี
ตั้งแต่ขึ้นเวทีจากกีใช่ไหมที่รามาเราขึ้นเวทีด้วยกันนะก็เห็นทุกคนเติบโตนะผมก็ภูมิใจนะภูมิใจตั้งแต่วันนู้นยันตั้งแต่วันแรกที่เราเจอกันเนาะยันวันนี้ก็ภูมิใจขึ้นทุกๆวันนะก็
ไม่เป็นไรเนาะก็ถือว่าเราแบบเติบโตไปด้วยกันเนาะถือว่าเป็นเพื่อนกันละกัน
จนกระทั่งได้มีโอกาส ไปขึ้นเวรกับน้องๆที่จักรีใช่ไหมคะช่วงน้องปี3ก็เห็นว่าปี3เนี่ยเริ่มทำหัตถการได้แล้วเหมือนเริ่มเห็นการเจริญเติบโตของน้อง
อาชีพกันแล้วเนาะ ก็หลังจากนี้ก็ขอให้น้องๆใช้ชีวิตการทำงานอย่างมีความสุขนะคะ หนักเอาเบาสู้
ตาม ที่ เราตั้งใจทำขึ้นเนาะเพื่อเป็นสัญลักษณ์สำหรับอารัมนายนะครับ
เอาเลยเอาเลย
ส่งกล้องให้กับหัวหน้าภาควิชา
ใช่ ขอบคุณค่ะตอนนี้เรากำลังจะเข้าสู่งานบายเนี่ยเราก็เลยต้อง
มึงกูไม่ได้ใส่ชุดเรียนนานมาก
เราก็เลยต้องเปลี่ยนแต่งตัวติดชุดนักเรียน
กูบอกเลยนะ
อุ้ยลูกชายกู
กูบอกเลยนะกูสานฝัน
ลูกชายกูในชุดนักเรียน
กูสานฝันมากแบบตอนที่กูเรียน
อีเค
กูแต่งหน้าไม่ได้
อีเคเป็นไรอ่ะครูพละเหรอ
ไม่
นักเรียนพละ
อันนี้ปลายฟ้า อันนี้
ปลายฝนค่ะ
ปลายฝนนะคะ วันนี้มีคนปลอมตัวเป็นน้องกูคนเดียวคนนะคะ
หมุนหมุนรอบนึงหมุนรอบนึงหมุน
กินข้าวหากินข้าว
ไม่ลองไม่ลอง อะไรตอบได้เลย
เรากำลังจะเข้าไปดูโชว์ปะใช่ปะมีน้องน้องปี1ปี2ปี3จะมาทำโชว์ให้เราดู
ใช่น้องไม่ยืนแล้ว
Vlog week Vlog week เลย
ค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ เอาเพื่อนไปที่พิซซ่าจากพีมาโตนะคะ ได้ข่าวว่าพวกพี่ๆเรียนจบกันแล้วใช่ปะพี่จิวพี่เพื่อนพี่นะรบกวนฟังนี่หน่อยนะ คนแรกพี่จิวสุดหล่อนักเรียนเป็นตัวพ่อในสองคนสองพี่เปิ้ลสาวหล่อแต่หน้าหวานมีใจรักต่อมาตรงกลางก็เอาการเอางานเอาพี่เอาน้องพร้อมเปย์ก็คือพี่มะนาวที่มาโตขึ้นชื่อเป็น introvert
เนี่ยแบบ ได้อะไรจากน้องใช่น้องเจน10ทำอันนี้มาให้ ยองวันนี้เป็นวันอะไรนะวันอวยพรบัณฑิต วันที่ 4 ตุลาก็คือก็จะมี คล้ายๆแบบมาแบบว่าอวยพรบัณฑิตที่โรงพยาบาลรามา วันที่ 4 ก่อนที่เราจะไปศาลายาซึ่งคนเปิดคลิป2คนแรกก็เป็นเราสองคนอีกแล้ว เวลาตอนนี้เขานัด 9:45 ตอนนี้เป็นเวลา 9:10 เราแต่งตัวเสร็จแล้วนะคะ พี่เจแต่งตัวให้น้องนัน เตรียม 10 โมงถ่ายรูปที่หน้าภาค
แล้วก็ถัดจากนั้นก็จะมี แล้วก็จะเป็นผู้แทนบัณฑิตแต่ละหลักสูตรนะครับมากล่าว แสดงกตเวทิตาจิตนะครับหลักสูตรวิทยาศาสตร์บัณฑิตสาขา ปฏิบัติการฉุกเฉินการแพทย์นะครับผู้ได้รับเกียรติบัตรความประพฤติดีเยี่ยมตลอดหลักสูตรนะครับนายชันทรัตน์ปาลีครับ
คอย ทำให้เราเนี่ยเติบโตเป็น นักฉุกเฉินการแพทย์ที่ดีนะครับ แล้วก็ขอบคุณนะครับทางภาควิชา เวชศาสตร์ฉุกเฉินนะครับทั้งทางอาจารย์แพทย์อาจารย์ฉุกเฉินการแพทย์
ช่วยด้วย มึงขอยืมกล้องหน่อยดิ อุ้ยน่ารัก เพื่อนคนแรกที่มาหานะคะ อันนี้คือที่บ้าน นี่นะคะเรา ความบัณฑิตเสร็จแล้วเราจะไปถ่ายรูป
ใช่
ถ่ายรูปกับใครน้องนัท
เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับพี่แฮมนะครับเดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกับพี่แฮมแล้วก็กอดพี่แฮมเพื่อแสดงความยินดีนะครับ
เป็นพี่ชายสุดที่รักของนัทนะ
ใช่ใช่
หุย ทำไมถึงใส่เสื้อคู่กันมา
เอ้า แอบคบกันไม่รู้หรอ
เช้าวันที่ 6 ตุลานะคะ เรากำลังจะ อันนี้เป็นเวลา 8 โมง เรามีซ้อมตอน 10 โมง มีเพื่อนมาถึงแล้ว รออยู่ที่ MLC เดี๋ยวเราจะเดินไป MLC กันนะคะ กลับมาผมดำแล้วอะดูดิ เรียบร้อยปะเรียบร้อย
แม่บอกว่าทาเจลเพราะว่าเดี๋ยวฟู
ไม่ได้คิดเลย
เรากำลังจะไปรายงานตัวนะคะ เขาห้ามมาโทรศัพท์เข้าไปเราก็จะ ทิ้งของไว้นี่เพราะว่ามีเพื่อนที่ไม่เข้ารับอยู่
ที่บอกว่าถ้ารู้วันแรกให้ใช้ดวงแล้ว
ก็ได้ว่า20 วิไง มันเลยไม่ไปต่อเลยไง
ปังมาก
ยินดีด้วยปังมาก อยากให้แกะดูจังเลยอยากรู้ว่าได้อะไรกัน
ฉันว่าเธอเหมาะกับอันนี้
ได้เบยได้เบย ขอบคุณครับ
Congratulation congratulation
อันนี้ให้เธอ
เราจะเฉียงก็ได้นะ
เอาเหรอ
เราจะเฉียงก็ได้นะเจ้า
ได้อยู่หมดอยู่จ้ะ เอาไหมครับ
เกนะคะเป็นกล่องสุ่มปั๊มมาไม่ใช่ปั๊มมา
จริง
เขียนว่า
อะไรวะ กระทะเทฟลอนแบรนด์ชั้นนำระดับประเทศ
อ่ะ เทฟลอน
ว้าย
ขอบคุณค่ะขอบคุณที่ซื้อให้นะครับขอบคุณบัณฑิตนะ ขอบคุณนะที่ให้เรา คนละครึ่งได้ไหมอ่ะ
อันนี้ใช่ไหมอ่ะหยิบเลยหยิบเอง เราถ่ายรูป
อุ้ย สีเขียว
ตัวเปลือกแล้ว
เอาไป
วันนี้เป็นวันที่8 รับจริง
วันนี้เป็นวันอังคาร
นี่เป็นเวลา 6:50
ย่าบ๊ายบายนะบ๊ายบายกล้อง
นี่เป็นวันที่เราจะเชิญครอบครัว
ไม่แก่เลยนะครับ everybody
เราจะเชิญครอบครัวมาถ่ายรูปนะคะ เราไปเอาของฟรี
เอาของฟรี
ที่คณะวิทย์
การแต่งตัวที่ถูกต้องกับการแต่งตัวที่ไม่ถูกต้อง
เอมี่ <laughs>
เขาเรียกว่าชิล
ไม่เราก็ยังไม่ถูกต้องเต็มที่เพราะรองเท้าเรายังเป็นนี้อยู่
ชิลไหม เราจะไปเอาน้องก้อนนะ
แต่เราจะไปเอาบัตรยาโยอิกับบัตรน้องก้อนที่คณะวิทย์
น้องก้อน เฮ้ยมีเยอะอีกด้วยเหรอ
มีอะไรบ้าง
ต้องแกะเลยเหรอ
อ๋อมันมีแค่อ๋อมันมีโปสการ์ด
โปสการ์ดมี
มียาโยเอ้ยไม่ใช่นี่ก้อนพี่ก้อน
ก้อน ได้ต่อ
แล้วก็ MK กับยาโยอีปะ
คูปองน่าจะอยู่ข้างใน
อืม
แล้วก็แถมกู
อืม
แล้วค่อยไปดู ยากกันเดี๋ยวดุกดิกพี่ฮาว
ต่อคิวถ่าย
อ๋อเขาให้7 วิ เมื่อ กี้ 5 วิยังไปไม่ทัน
photo booth ที่เป็น MU Career Service
5 ยมแล้ว
ไม่ยอมแล้วยังไม่10 โมงเลยยังไม่ได้เข้าไปรายงานตัวเลยยมแล้วค่ะ
ญาปัสสวโก ทิตาพรสเมนรำนันทิชาสำเภารอด ปลายฟ้าผาสุกกิจ ปีวรานามพุทธา ปุญญิ
มาจากห้องรับเรียนแล้วนะคะจะมาจุ่มของของ
สุ่มของ
เฮียเปิ้ลอุ้ยด้านนี้อยากได้ไม่ได้แบบว่าเฟกด้วยเพราะเป็นสีชมพู
เออใช่เออวันนี้เหรอมึงเลือก
ขอบคุณครับอุ้ย
ตัวดอกไม้ลงก่อน
ถ่าย photo booth รอบที่พัน
เอามาขึ้นมา
อ่ะกดเลยกดเลยเริ่มถ่าย
ไม่ได้ไม่ได้
กดเริ่มถ่าย
เอายัง
เอาละเอาเลยนี้เพื่อนก็กลับบ้านไปจะหมดแล้ว
เดี๋ยวก็กลับแล้วค่ะ
เหลือเราแค่3 คนเป็น3 คนสุดท้าย เอาเป็นว่าแต่สำหรับ vlog นี้แล้วกัน เราขอจบไปแค่นี้เพราะเดี๋ยวเราจะไปกินข้าวกับครอบครัวต่อละ
บ๊ายบาย
บาย ถ่าย vlog อันนี้เราก็ถ่ายรูปรับปริญญากับเพื่อนมัธยม ก็คือกูมา location เดิม ถ่ายเหมือนเดิม แต่เปลี่ยนคน
ABP ใส่คุย
ซึ่งคนยังมาไม่ครบ มึงเพื่อนเราอยู่ไหนอีกนะ จะมาถึงละ
เพื่อนรู้ใช่ไหมว่าอยู่ตรงนี้ แม่น้องเดี๋ยวน้อง
คือมึงนัดกันไหม ถ่ายไปก่อน
ตรงตรงตรงนะตรงตรงแป๊บนึงนะขอเปลี่ยนก่อน
จริงรับไม่ได้กว่าไอ้นาวเดี๋ยวล่น
เป็นโรคขาสั่น พ่อแม่ของผมก็เป็นโรคขาสั่น
ผมไม่โรคขาสั่นผมไม่ได้เป็น กูกับพีพี
In this moment now, capture it, remember it. 'Cause I don't know.